สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายกบจะพาเพื่อนๆมากินข้าวกันเพื่อนๆจ้าเลิกงานมาเนาะอาทิตย์นี้ยายกบเข้ากะดึก วันนี้ยายกบมีไข่ต้มปลาทูทอดแล้วก็ปลาส้มฟักเพื่อนๆ แล้วก็เห็นมะเขืออ่อนๆเพื่อนๆจ้ายายกบก็นึกอยากกินเนาะแต่ไม่มีน้ำพริกก็เลยซื้อปลากระป๋องมาทำน้ำพริกเหมือนเดิมเพื่อนๆ มาเรามากินกัน กินเสร็จแล้วจะได้ไป อาบน้ำนอนเนาะเพื่อนๆเนาะพักผ่อน เข้ากะดึก ออกกะมาต้องรีบกินข้าวก่อนเพื่อนๆ แค่นี้เราก็อร่อยได้เนาะ อืม กรอบมาก ปลาส้ม ปลาส้มแผ่น อืม อร่อยมากเพื่อนๆ แค่นี้เราก็อร่อยได้ กับข้าวง่ายๆ มะเขืออ่อนๆกรอบมาก ฟังเสียงยายกบกัด กรอบจริงๆ อ่อนแล้วก็กรอบ มาเลยด้วยกันจ้า